หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนาะ คือว่า อ่ะ
เมื่อเทือนก็เด้อมื้อนี้ประตูเด้อ
<laughs> สองสามสี่ห้าเนาะอ่ะมอบให้ทั้งแม่น้องนิงเป็นตัวแทนมอบให้ทั้งอ้ายเพิ่น โอ้ยนับเบิ่งอีกรอบเด้อ
หมนับบ่เจ้า
พอจะนับก็พอแหละ
<laughs>
จั่วเลยหัดหัวไว้เลย
อืมหัดไว้ยังดี
หัดไว้ยังดี
เก้าสิบ เอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าโอเค
ครบ
อ่าเนาะครบแล้ว
ได้
มีแต่ว่า ขั้นตอนโตที่ขึ้นโค้งอันนี้นะเนาะมุง
แม่น
ขึ้นโค้งหลังคาส่วนบน
คือส่วนนี้จบไปแล้ว
ส่วนเทิงจบไปแล้ว ยังเหลือแต่ส่วนล่างบัดนี้
แม่น
ส่วนล่างนี่ถ้าสมมุติเขาก่อนี่ตัวที่ลักๆที่ใส่ก่อนนี่คืออย่างไร
ปูนนี่นั่น
ปูน
ปูนเล็ก
ปูน
เหล็กซ้ายแล้วเนาะ
เล็กจะเอามือมือบอก
บ่หยัง
เออ
อืม
คือหลักๆเลยถ้าสมมติสิต้องลงกอคือว่าอยากให้ปูนก็จะได้มือนี่เราแล้วมืออื่นมาก็ได้กอรถแบบนี้นะทางปูนเขามารถแบบนี้
การนั้นน่ะถามทางง่ายเพิ่นว่ามีหยังก็เฮาสิได้สั่งมาไว้เลยนะ
เลย
สิให้เพิ่น
ได้
เพราะว่ามืออื่นเขาก็จะได้ไม่ไม่กอมานั่นแหละนะ
มาให้เลยมื้อนี้นะ
เนาะก็โอเคถ้าตอนนี้ทางอ้ายเราลงมาจาก หลังคาเป็นที่เรียบร้อย โอ้มืดบ่เห็นหนายรถ ต้องมาทางนี้เนาะ ทางแมงนิงเฮ็ดไอ้ลาบหมูกินข้าวกินน้ำก่อน จังพากันแยกย้ายบาดนี้ทางเราสิ ไปใช้ต่อไอ้รถบาดนี้
พักผ่อนแล้ว
บ่พักผ่อนบ่
แม่น
โอ
มันพัก้ผ่อนแน่ก่อนนะเนาะ
โอ้ เนาะไปหามุมก่อนเด้อ บ่ไหวละ <laughs> โอ้ยหน้าเจ้าคือไม่ได้ลำบันไดว่ายอด
ไอ้รถไอ้รถนี่ก็หาพักผ่อนยากนะไอ้รถ
เออซ้ำกันกับเฮาบ่ได้เราอะ
โอ้ยหาเวลาพักผ่อนนี่ก็
เวลานี่ เว้นแต่ได้รถแล้วเราว่ายอดข่อยก็คือกันนะเราอะ เราทีมเดียวกันเนาะ อืมมากินข้าวกินน้ำแล้ว
เอามาบ่ถุงเขาเลยตารถอ่ะ
จังมีเรื่องคุยกับไอ้รถอยู่ได้บ่เนี่ย สิโตระกอกราคาเล่าเรื่องหนังคานี่นะ จากหมื่นหาลดลงมาวันหมื่นสามได้บ่ <laughs> เอ๋เราบ่ได้ยินเหรอ
โอ้ยเราบอก
หาทางผีเดียวแล้วบ่หลับหมูเฮาเอามาที่ละถ้วยก่อนเด้อเอาแม่มาตรงนี้เฮาแล้วแม่น้องนิงนะ ห่อนได้เนาะน้ำต้มซับ
โดย
โดย
เด้
เอา อ่าแล้วจะเอานั่นแค่เนาะ
<laughs> ใครจะเป็นคนช่วยก็กินเด้อใครจะเป็นคนช่วยพนักเข้า
แม่น
กูจะเปิดมีดเลย
เข้าผสมกัน
เปิดมีดแล้ว
เปิดมีดนะ กินข้าวไว้ได้หมดนี่
เดี๋ยวไว้ก็กินไว้เนาะ
พิเศษ พิเศษได้หมดนี่
แม่น
มา เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินน้ำนั่นน้องมายังไม่ได้กินน้ำนั่นยังว่าอยู่
เดี๋ยว
อืม
อันนั้นก่อน
มี
ไปกินข้าวสวยกิน
มี โอเพชรกับบางพริกบางพริกดิบใส่
กินไม่บกจกไม่ให้ลง
จงไว้เจ้าของพร้อมเด้อ เอาเลยเอาเลยว่าข่อยยังไม่ได้กินฮะข่อยยังนะเนาะ ปลาหมึก
โอ้ยอันนั้นแล้วกูห้องประมาณนั้น
ปลาหมึกอ่ะ เออ
<laughs> ได้ชมผักนี่มาตรงนี้
เออ
แกะข้าว
นี่สมพักโอ้
เดี๋ยวถ้วยมามาแกะกัน
ช่วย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 
เอา แมง ตักได้ เอาไว้รถเอาเขาเขาหงบ่
กินละ
เออ
มันจะเข้ากันนะกินข้าวกุ้งกับลาบ
<laughs> เอาวะตุ เขาหงทำไมว่าเขาเสียไว้ตุตัน
ไป
แอบบ่
เอาไว้
โลด
ไว้ไว้นี่
ตูบก็ได้ไผอยากเอาก็
ไปโลดไปโลด
ไปไปตักเอาเหรอ
ไว้ด้วยบ่
ไปโลด
อ๋อมันบ่เข้ากันได้เนาะ
มันบ่เข้าไปได้
กระโซกกระโซก
กระโซกกระโซก
ไปช่วยพี่ได้
<laughs> นี่เราจะพักไว้เยอะ
อืม
ไปเลย
โอ้ยบ่ได้ใส่เด้อหาแน่
กระโชกเขาเนี่ยคือเขากระโชกนี่
<laughs> แต่ว่าบ่เข้ากันนะวะเอามันดิพี่ก่อนซะ
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาพี่น้อง
ไปอยากอันนั้นไป
มาครับมาครับมา
อันนั้นกับพี่เด้อ
อืม ประตูบ่เอาบ่เข้าห้องตู้
บ่บ่
บ่เอา
เจ็บแขว
โอ้เจ็บเขียว <laughs> เจ็บเขียวเจ็บข้างเรา อ่ะเฮากินได้กินนี่นะไอเดี๋ยวสิลองอยู่เฮากะ
ได้ลองทำกันได้ซีมนำกันได้
ไปลองไปลองกินน้ำกัน เนาะ อ่าป่ะ จากนัวใส่เป็นนัวอยู่บ่ว่าตรงนี้ แล้วแม่นนิ่งเอานั่นใส่
แต่อัน ตัวนี้บ่
เลย
ตัวนี้บ่ได้ใส่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาใส่เพิ่น
อืม น้องนิ่งเติมมันได้รสดีเอ็นชูรสให้แน่เอาบ่เนี่ย
หึ เป็นอันนี้สมพักน่ะ
เติมควบนัวให้แน่ ใส่ลายแซ่บลาย เอาพริกดิบมีบ่พริกดิบ
รถดีบ่
เบิดเลย
รถหรือรถง่าย
มาเลย
ห้าว
รถดี
อยู่ชวนได้บ่มีบ่
ก็ได้
ให้มันตายเลย
ห้าวก็ได้ มีบ่ห้าว บ่มีเลยบ่
หาผมมี
เออ
เบิดวานตามตามสมมัน
หมดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้ชวนเราอันนั้น
อืม
ปุ๊บมันจะเป็นยังคือตาย
อืม ไปบ้านนี้กินข้าวกินน้ำก่อน
ใช้
ฮะเนาะ
มีเกตนะ ข้าวมีเกตสองฝั่ง
กินข้าวเจ้า
แย่งกว่าเขาเลย
กินแต่เช้าไผกับบันไดทั้งประตูก็กินได้เดียว
แพงกว่าเมื่อไหร่
ลาบหมู
เด้อ
โอ้ยกินข้าว มาเน่งเดือสามหนุ่มอะไร
เกิดครับ ประตูก็หยุดอ่ะ
สามหนุ่มสิบสี่
สามสามนมกับสามนมนั่งเข่าเลยก็
มันก็ มันก็บ่ค่อยหลายแล้วประตู
เป็นหยังมันนี่
อืม
มันเศร้าโพดบ่
อยากเช่าในจักหน่อย
จะได้รับข่าวดีเจ้าเนาะประตูกินข้าวหน่อย
ยังวะ
นับเขาดี
อืม
ยังไงสิไปต่อด้วยพ่อบ่
อืม
บ่คำนี้ต้องถามแม่น้องนิ่งเลย
อืม
สิไปต่อด้วยเฉพาะสำนี่ แต่สำนี่แล้วก็ว่าดีใจได้เราอ่ะอยู่อยู่โฮมนอนดินดินอยู่ใส่กันสบายแล้วบัดนี้มานี่
พากระแตมาขังกันก็อยู่ได้นะ
<laughs> มาจากดิ
อืม
โอ้ยน้องนิ่ง
เด้ผ่าสากมาลำเรื่องนี่ก็มี
ว่าจัง
เขียวผ้าเขียวอ้อมมาแล้วบาด
โอ้ย
กั้งจึกโหลดนะ
อืม
ยามนั้นมันฮ้อนเขาก็ลื้อผ้าขึ้น
อืม
เหมือนนะ
ฝนตกมาเนี่ยตกมาแห้งเดียว
ทดลองเอาละเนาะ อ่ะกินข้าวกินน้ำก่อน จะได้คิดค่าเสียหายแล้วรับบาทนี่
เออ
ค่าเสียหาย
สร้างเขาอิ่มแล้วบ่เอาก็ได้ติ
โอ้ยระวัง
โอ้ยอันที่ว่ายิ่งกบหันแล้วว่าสิยิงได้แต่บ้านนี่แหละ
อืม
เรายัน
ยิงแรกก็บ่ได้แล้วอ่ะ
ยิงได้ก็บ่ได้เรากลับมายิงซ้ำวันนี้เรา
เขาก็เขาก็กำให้เพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นก็เช็ดแล้วเมื่อวานนี่เลยนะก็เลยบ่ให้
อืม อืมเขาบ่ให้
อืม
เขาก็บ่ให้มื้อนี้เขาว่า เนาะ
มันสิบ่นั่นว่ะ
เดี๋ยวเราจะบ่เห็นกันอีกที
เออ
สมพังนี่เอามาแต่เฮือน
นั่น
แต่ไว้แมงนิงกินได้ เปิดบวกเนาะ อ๋อ เอากินข้าวก่อนได้กินนี่อ่ะกินข้าวกับบรรดาพัดพัก บ่ได้กินข้าวเช้า
อืม
ทางพอน้ำพิงก็ ยังไปชื่ออันหมูข้าวเดียวเอาลงมาไปกินข้าวเปียกป้าเมียเลย
มันก็เปียกเมากระเปียก
หม้อข้าวเปียกว่าปวดกระตุงกระโตคนว่ะ
เอาใช้ปืนจะตังเหรอเลย
ก็ต้อง ข้าวเปียนี้หนึ่งมาแล้วก็บ่ถือกับอัน
อืม
ผักเทียมเกี่ยวผักบัวเกี่ยวน่ะ
จังหวะ
อืมยันแมนเนาะ
กินตัวเมื่อบ่ได้นะกินบ่ได้
ไอ้แมงนี้รอมึงดูหัน
บ่กินแล้วมันที่นี่
ได้ว่าได้บาทนี่ชวนมุงนี่ชวนโค้งหนังคานี่
กินบ่ได้ก็ยังกินยักมันอยากแห้งยังยังเขานะ
มันบ่ถือกันบ่เลยว่ะ
เดี๋ยวจังไดบ่องใดหมองมันเปิดหมองใดหมองมันเงื้อนกับ
ใส่ นั่นบ่
เงยขึ้นอย่างก็บอกเพิ่นได้เพิ่นเอาน็อตยิงให้
โดย
อ่า
เงินร้านเป็นหูจะป้องแป้งอยู่เนี่ย
อืมบอกดูฉีดยางขึ้นรถดองบ่
ผมผมบ่ได้ติงนี่จิ
เออคนเรายังไม่ได้ตียิงนี่
นะฝนตก
เออ
มันหัวบ่ตกบ่มันแก้ก็ได้หรอก
เออจอยย่ำผลว่าเลย
แต่บ่ได้มาได้หรอวะไม่รู้ว่าวันนี้หรอ
กลับมาประเดี๋ยวจะให้ได้จิ
อืม มันมีค่ายเสียแล้วเด้อเนาะ เออนั่นแหละ เก็บใบเต้ดิโอ้โต ขายได้ป่ะแบงนี่
ท้ายแต่ว่าเราต้องท้ายใส่ลังกะสี
โอ้ขายร่วมกันบ่ได้
มันเป็น
อืม
เรื่อง
เป็นเนียมต้องขายแยกต่างหาก
ฮะ เอาได้ป่ะ
โอ้เป็นเด็ก
เล็ก
เด็ก
บ่แม่นลังกะสีบ่
เอาแบบนี้กันเนี่ย
เขาเอิ้นสังกะสีดูวิซิ่งอันนี้นะถ้าสังกะสีแล้วเพิ่นจะเอิ้นสังกะสีธรรมดา เที่ยวมุงเคียงหยังนะดูจะมุงตูบนะ โอเคนั่น
เออคอมเมนต์นั่นเฮาคายตัง
แมนไอโก้พันยังเดือนี่ละแมงนิ่งเด้อ เดือ ตัวเป็นแถบนี่มันมันก็คือว่าอะไรมันเป็นเศษเนาะ
มันเป็นเนียมเป็นอย่างไร
เมื่อตกน้ำ
โดย
จะเก็บไว้แจพู
แพงไหมเนาะ
น่ะไม่อันน่ะแผ่นโซดานี่ก็ให้ไว้หมองนั่นเด้อเอาไปไว้หมองยาวไปพุ่นก็ได้
โดย
แต่เฮาสิถามทางห้างเพิ่นก่อนสมมุติว่าเฮามีงบต่อเดี๋ยวเฮาได้สั่งเครื่องน้ำเพิ่นแหละเฮาสิเอาตัวนี้เธอเดี๋ยวน้ำเพิ่นได้ได้บ่
โดย
เพราะว่าเฮายังบ่ได้แกะเด้
โดย
นะไม้นี่ก็ให้เจ้าเรียนไว้แถวเดียวพุ่นน่ะ มาคอยเก็บไปเนาะไปชวนที่เรือตัวนั้นก็ไว้พุ่นแหละไว้ไว้ยอดเราเอาลง โอ้ยอดเนาะ แล้วแย่มันโคตรเราอ่ะ อืม
ปูนปูนบ่ได้ได้สอบเนาะ
ไม่เหลือเลยป่ะ
อืม
เออบ่เหลือเลย
อืม
อ่า
เลย
อ่าทั้งหมดนี่มัน น่ามันต้องมัน ไล่เราได้
แต่แล้วไอ้ทางจะมาเจ้าอันนั้น
อืม อ๋อ
เอาไปยังเรา
เสียเวลาแล้ว
พดน้ำได้บ่มื้อนี้
ถ้าอยู่มืออื่นมือนั้นมือนี้อ่ะ
อืม
บ่แล้ว
นี่แต่ว่าเจ้าอันใด
เจ้าไล่
เคลียร์ก่อนเคลียร์พวกไม้พวกหยังก่อนจังมา
ทำเคลียร์แล้วพดได้แม่นบ่
แม่หดไล่
แต่ทำให้ปูนี่ก็ได้เลย
เดี๋ยวพดตะวันนี่
สิโคตรบ้านนี่
โดย
ได้ว่าคำว่า
สร้างผู้ใดหยุดก็ได้เพิ่นน่ะ
อืมมันนำมาจากได้เนาะ
อืมอืมอืมเนาะเพราะว่ามันสิเปื้อนเพิ่นเด้
เนาะ
โดย
ด่วนกับแม่นทาง
โดย
ด่วนไว้กันนะ
อ่าเนาะ
ใช่
เดี๋ยวพอดีได้
ใช่ยังพอได้อยู่
หลังจากขึ้นโค้งแล้ววันนี้หันทั้งเฮากะได้คุยกันทางช่างเพิ่นได้คุยกันอุ้มอิ่มเนี่ยเนาะพระเจ้าก็สิได้ยินอยู่
โดย
เรื่องนี่แหละ สิ ให้ทั้งอ้ายเราในก่อขึ้นชวนก่อก่อน
มีงบแหละ
บ่มีแล้วสิให้เราติดหนี้เราได้ก่อน
เออ
โอ้ยไปขึ้นเทิงพุ่นเนาะขึ้นน้ำช่างบ่
นวดแล้วว่าให้ทางมือเดียวอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
อืม
เราติดหนี้เราติ
บ่ได้อัน
เอ้ยมีหยังตะปูโอ้นั่นนะหาเก็บไว้ตะปู
ต่อรองกับเราไปอีกนะ
อืม
ยัน
ให้เป็นให้บ่ให้เด้สิ
นะ โอ้พอดีได้ที่ถามน้องไอ้ายเราได้กินข้าวกินน้ำแล้วแหละ เรื่องส่วนก้อยในรถเลย สมมติว่าก็ขึ้นตั้งวงกลมนี่เท่าไรไอ้
โอ้ต้องถามมันมีจักห้องจักหยังนี่แหละนี่
อืม
ความหมายมันครับ
แม่งนิงเด้อจะว่าจากไหนห้องพ่อคนว่าอยากได้ให้เจ้าลำสามห้องพี่ว่าพี่อยู่พี่ก็ได้
โดย พอดีเลยเรียนกันเลย
อืมพี่พี่มันจะมายืนพี่
พอดีเลย มันบ่มักอยู่บ่ตามบ่
อืม
โดย
เดี๋ยวเรียนมันนี้
โดย
เรียนจากห้องนี้แล้วก็ห้องนี้ห้องนั่นเนาะ
โดย
ห้องน้ำห้องน้ำมันก็ต้องอยู่หมู่นี้คือกัน
ห้องน้ำอยู่บ่งบ่อทองมี
เออเออเบิ่งไม่ต้องไม่ต้องมียืนนะ
โดยแล้วนี่เป็นเฮือนครัวแล้วเป็นประตูออกเนาะ ประตู ประตูเราตกใจเราสิ เป็นทางออกอยู่พุ่น กะสิประมาณนี้ไงเอ้ย ถ้าถ้าก็
ก็อ่าปกติมาเนาะเขาเคยก่อท้องหอกมันอยู่อยู่ตกอยู่สิบห้าไม่แล้วอ่ะ
โดย
อ่าก็มันเพิ่มมาอันเรื่องอันนี้ว่ามันก็เพิ่มอีกจัก สองจักสามพันก็ได้มันนี่นะ
จักสองจักสาม
เพิ่มเพิ่มสามห้องมันบ่
เลย แมน
เติมอีกเติมอีก
อืม
แมน
เป็นเป็นจักสองจักสามเท่าไหร่บ่
เท่าไรมันนี่ จักสองจักสาม
เท่าไหร่ประตูจักสองจักสาม
สองกับสามก็เป็นหาคือเก่า
จังว่า
สองสองกับสามก็เป็นหาเก้า
เป็นสิบแปดเท่านั้นเนาะ
สิบแปด
รวมสามห้อง
เลย สามห้องหนึ่งห้องน้ำ
สามห้อง
อืม
ห้องน้ำคนครัว
เป็นครัว
พอดีเป็นหมื่นหมื่นแปด
อืม คือว่าง่ายถ้าว่าทั้งแบบรวมเซ็ตบ่ได้ใช่ไอ้แบบคือไอ้เหมาวัดดังแบบพร้อม
คือตะเก้าอะนะ
บ่รวมแต่ปุกโลกทาสีนี่
เออบ่รวมแต่นั่นน่ะ
ถ้ามีเครื่องครบอะไรให้อ้ายตีรวมเบิดว่า
เครื่องครบ รวมเบิดนะ
โดยพ่อเพิ่นอยากคู่แบบนี้
โอ
บ่บ่รวม้แต่ติดกะโหลกกับทาสีคือเคยเฮ็ดผ่านมานะ
เกือบมันสิไล่ก็บ่ได้ง่ายแล้วนี่
อืม ให้เจ้าไล่ก่อนสะจังบอกเฮา <laughs> ว่า
<laughs> เข้าบ้านน้ำ
คือเจ้าเฮือนเฮ็ดเฮือนสบโอนะอะ
สิสิน้อยสิน้อยกว่าเฮิรนโชโบหรือว่าสิแพงกว่าเฮิรนโชโบ
เออ
เฮือนสบโอสี่ห้องแล้วเนาะ
เพราะว่าเฮิรนโชโบกับเฮาฮู้กันแล้วว่า
สี่ห้อง
เลย
เบ็ดเสร็จตามนั้นนะ
แม่น ก็นี่แหละ สีประมาณนี้ มาแล้วก็ให้เจ้าคิดก่อนมีแต่ว่าเฮาสิจ่ายเงินส่วนตัวนี้ไปก่อนมื้อนี้
เลย
โดยเนาะอ่ะว่าตรงนี้นั่งคู่กับไอ้รถ <laughs> อ่ะไอ้แล้วนั่งเอียงฟังนี่ไอ้เฮาหมุนไปหาบ่ยอดเดี๋ยวหน้ามืดจุมเจ้านะ เอียงช่องนี่แหละ
ตรงนี้มันอันนั้นแน่เนาะ
โดย
มันลงใน
อาแมงนิงมาพี่ก่อนก็ได้มาจ่ายเงินให้ทางอ้ายเราก่อน ยังคุยกันเรื่องราคาต่อ เท่าไรก็ไอ้
หืม
ขึ้นโค้งนี่
เออหมื่นหา
โอ้โหพี่ได้มานั่งพี่ได้บุเย็นเจ้าได้กล้องเฮาหมุนไปบ่ได้ได้แมงนิงเอ้ย
หมุนไปหมุนมาอยู่เนาะ
หมุนไปหมุนมาเดี๋ยวเพิ่นไล่ตาเลยเนาะ เออแต่มันจังมาตายเพิ่นอยู่นี่ คือทางพ่อเพิ่นก็ มีมาแล้วบางส่วนอ้ายเอ้ยเดี๋ยวนี้เราก็ได้อยากให้ทางอานี่เฮ็ดดำเนินการต่อได้บ่เราอะให้มาแจ้งแม่น้องนิงเลย พร้อมจ่ายเงิน
ได้ก็ที่หอบ ไปหอบมานี่แหละได้ก็ได้เห็นได้
<laughs>
เพิ่นก็สิเห็นอยู่ที่ในคลิปเนาะแล่นพุ่นแล่นพี่อยู่
โดย อันใดเราก็ได้ให้ถามเจ้าก่อนเจ้าว่างบ่ถ้าว่าเออสิไปเฮ็ดพุ่นก่อนก็เฮาก็สิเตรียมซื้อเครื่องซื้อของมาไว้
เลย เออถ้าว่างก็ว่างอยู่ดอกว่างก็
มันแบ่งแบ่งกันบ่ได้บ่ แบ่งกัน
ตอนนั้นแบงตอนนั้นไปพุ่นตอนนั้นไปจะให้ไปกบไม้อยู่นี่อีกเด้นี่ก็
เออ
อืม
ไปกบไม้นี่แหละ
ถ้ามีอีก
เป็นสลาเนี่ย
เอา เอาตัวมันอันนี้เนี่ยก่อน
<laughs>
มันเป็นรูปร่างเลยเด้ตัวนี้เนาะ
เออถ้า มันนั่นน่ะก็
โดย
เออคือว่าอะไรจะผูกกระเฮงแล้วถ้าผูกก็ได้
อ่ะ
อย่าเพิ่นว่าอีกถ้าผูกก็ได้
ไผก็ไผก็อยากเฮ็ดคือกันเนาะ
โดย
ไผก็ไอ้โบตี้ไผโอ้ยพี่น้องเอ้ย
สร้างมัด สร้างมันห้าคน
สร้าง สร้างปัญหาคนบัดเพื่อนบัดมีหลายหลังทั้งพี่ก็อยากแล้วทั้งพี่พุ่นก็อยากเฮ็ดคือเฮาว่าหั่นแหละ ก็บ่ติเพิ่น คือเฮาก็คือเฮายังยังอยู่ไร่เนาะ
เจ้ายังแลนซ้ายแลนแลนใต้แลนเหนือกันเจ้า
<laughs> เราเฮายังเดินใต้แดนเหนือ
ลงมาใต้แล้วก็ยังขึ้นเหนืออยู่เถอะ
เจ้าประเทศหาแล้วแลนไปแลนมาเจ้า
แม่น โดย ก็แบบนี้แหละมันก็เรื่องเว่านั่นนี่ก็บ่ติไผ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนาะแต่ว่า
เมื่อเทือนก่อนเด้อมื้อนี้ประตูเด้อ
สองสามสี่ห้าเนาะอ่ะมอบให้ทั้งแม่น้องนิงเป็นตัวแทนมอบให้ทั้งอ้ายเพิ่น โอ้ยนับเบิ่งอีกรอบเด้อ
บ่นับบ่เจ้า
พอจะนับก็พอแหละ
<laughs>
จั่วๆเลยหัดหัวไว้เลย
อืมหัดไว้ยังดี
หัดไว้ยังดี
เก้าสิบ เอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าโอเค
ครบ
อ่าเนาะครบแล้ว
ได้
มีแต่ว่า ขั้นตอนโตที่ขึ้นโค้งอันนี้นะเนาะมุง
แม่น
ขึ้นโค้งหลังคาส่วนบน
คือส่วนนี้จบไปแล้ว
หลังเทิงจบไปแล้ว ยังเหลือแต่ส่วนล่างบัดนี้
แม่น
ส่วนล่างนี่ถ้าสมมุติเขาก่อนี่ตัวที่ลักๆที่ใส่ก่อนนี่คืออย่างไร
ปูนนี่นั่น
ปูน
ปูน
ปูนเล็ก
เหล็กซ้ายแล้วเนาะ
เล็กจะเอามือมือบอก
มอหยัง
เออ
อืม
คือหลักๆเลยถ้าสมมติสิตกลงกอคือว่าอยากให้ปูนก็จะได้มือนี่เราแล้วมืออื่นมาก็ได้กอรถแบบนี้นะทางปูนเขามารถแบบนี้
การนั้นน่ะถามง่ายๆเพิ่นว่ามีหยังก็เฮาสิได้สั่งมาไว้เลยนะ
เลย
สิให้เพิ่น
ได้
เพราะว่ามืออื่นเขาก็จะได้ไม่ไม่กอมานั่นแหละนะ
มาให้เลยมื้อนี้นะ
อืมอืม
แบบนี้ เขาจะไปถ่ายเมื่อมืออื่นมาเสียเวลาเด้อ
อืม
เดี๋ยวนั่นแหละเขาจะอัดเสียงหาอัดแต่เมื่อคืนนี่
โดย จักคือบ่เห็น
โอ้
คือบ่เห็นนะ
คำมันเจ้าอันนั้นแต่เมื่อคืนก็สิได้สั่งนี่มาเลยนะว่าเออ
เออ แม่ เดี๋ยวว่าอยากมาแบบเซอร์ไพรส์แม่น้องนิงแน่แบบไม่
เออ
เออเห็น
ได้เซอร์ไพรส์เพิ่นเช้า
เห็นขวาก็มาเบิ่งตอนจะเว้าอะไรแม่นแม่นแหละเห็นอยู่
เออเนาะ
นาน
เออฮะ
อ่ะกดเข้าไปเบิ่งเห็นแต่สตอรี่ขึ้นมาแล้วโอ๊ยยาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะต้องพิงเต้นบ่
เออแม่น
เห็นพุทธังบางตาเห็นอยู่บ่
เรียบร้อยมัน
เรียบร้อยเลยเนาะ
อืม
โอ้นั่นหลักๆนี่คือ ปูนเนาะเด็ก
ปูน เล็กก็ยังว่าเฮายังเหลืออยู่ สามสี่ เซนยังนั่นอยู่
ยังพอได้อยู่
ยังพอได้อยู่
ไม่แต่ว่าบ้านส่วนกอนี่ใช้ประมาณจักเส้นนะ
ส่วนกอนี่มันก็บ่หลายดอกส่วนกอก็ประมาณห้าหกเซนนี่แหละ
เลย
เพิ่มอีกป่ะ
แม่น
เพิ่มอีกครับเพื่อน
เพิ่มห้าเซนหกเซนก็ได้
เลย แต่ว่าเขาสิเอาส่วนตัวนี้ว่าให้แก้วก่อนนะกับมงกบเลยเนาะ
โดย
หลักๆมงกบมงกบนี่เออถามอ้ายเลย
หมูหมูกบลูกแก้วแล้วบ่
ลูกแก้ว
ของโกคนนี้นั่นอันนี้ก็ แถวนึงเนาะ
สิใส่นั่นพ่อมอ้ายใส่ออกข้างหน้าให้เพิ่นก็อันหนึงมงกบเพราะว่า
หนึ่งสอง
สีบ่
เปิดเลย
สามสี่ สีทั้งนั้นทั้ง
โดย
อืมพอดี
คางนี่บ่ใช่บ่
ใช่
คางนี่ก็ใช่บ่
บ่บ่ใช่แต่ออกแต่พูด
บ่ใส่ออกแต่
ไปทางหน้าเนาะ
โดยเพราะว่าทั้งดังก็ใส่ได้หัวนอนใส่ได้แต่ข้างพุ่นไปแล้ว
แม่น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  สี่ห้าหกนี่ก็หกปองนะปองอันน่ะ
สี่บง
ต้องเยี่ยมหก
ปองเอี่ยมหก
มงยืนนี่มงยืน
ปองยืนก็ ในห้องก็สามห้องกับสามอันแล้วก็ สามแล้วก็สี่ห้าหกคือกันห้องห้องน้ำ
สี่ สี่ห้า
อืมแล้วก็วงคู่
แล้วก็เจ็ดทั้งบ้านใหญ่
วงคู่หนึ่ง
บานคู่
แม่น เป็นเจ็ดตัวนะ
คือบานยืนนี่เขาจะเอาเจ็ดสิบก็ได้หกแปดสิบก็ได้เนาะ
แม่นแล้วแต่มัก
ตาม แล้วแต่มัก
แต่ว่าต้องบงกบแปดสิบก็ต้องบานนั่นแหละเนาะอืม
บานบานกับแปดสิบ
บงปงเยี่ยมหก
หก
บงยืนก็หก
หก
แล้วก็ไอ้โตวงคู่หันตะหาก
บานคู่
แม่น
หนาเจ็ดสิบเนาะครู มาให้พิจารณาอีกแพงเนี่ยเนาะ
เป็นหน้าหกสิบ
ได้ถามไว้เพราะว่าทั้งพ่อเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาเพิ่มเติมส่วนตัวนี้ไปแหละ ไอ้ก็ได้ว่าสิ มีต่อ <laughs> ดี ได้เลยค่ะ แต่ว่าสิมื้อนี้เฮาสิไปสร้างเครื่อง
โดย
ให้ทางอ้ายแล้วถ้าท่านเนาะก็คือเว้าได้ห้านเพิ่นก็คือเฮาใจเฮา
แม่น
เพิ่นมาส่ง
ไปแล้วก็จะลงห่านเวียดนี่มันบ่ไกลอยู่ดอกห่านเวียดนะ
โดยเฮาสิไปเบิ่งห้านเวียดก่อนให้เพิ่น
มันก็
มีอยู่
มาส่ง
พอไปบ้าน
แม่น
บล็อกเลยอ้าย
ก็ปูน โอ้ยบอกบอกกัน
ประมาณจะก้อนเพิ่ม
ก็ได้สั่งนี่เราได้บอกนี่ อีกพัน
อีกพันก้อน
พันก็ยังบ่พอพันนะ
จะเอามาพันหนึ่งก่อน
อันแต่เอามาพันหนึ่งก่อนเนาะ
เอามาพันก่อนก่อน
โดยมันบ่พอลำร้อยเดี๋ยวเฮาจะเอาอยู่นี้
อืม
เดี๋ยวเฮาสิเอาอยู่หม่องส่งรถนั่นนะ
เพราะว่ามัน
ให้เจ้าก่อตัวนี้ไปก่อน
ใช่เพราะว่ามันเพิ่มไม่กันนั่นเด้
โดย
เพิ่มไม่ห้องหนึ่ง เพื่อนของมัวก็จะเบิดจักเท่าใด
จากจำบ่ได้ อืมพอเขาสั่งมาเรื่อยๆอะ
มันก็ ทับอีกกับพันหนึ่ง
โดย
แล้วก็สั่งอีกพันหนึ่ง
ก็เพิ่มหาบ่
ตัวใดสั่งอีกเพิ่มอีกพันหนึ่ง
พันหนึ่งบ่ อืม
แล้วก็ยังบ่พอแล้วก็สั่งเพิ่มอีกสามร้อยกว่า
แล้วก็เจิ้งอีกสามร้อยอันนี้สามร้อยสุดท้าย
อ๋อ
แม่นสองสามร้อย
แล้วก็ยังเหลือน้อยหนึงอะ
เดือบ่หลาย
สองสามร้อยเขาของเราผัดอันนั้นเนี่ยของอันนี้
เฮ็ดเฮ็ดบันไดอ่ะน่ะ
อันนี้มาผัดไอ้มันมีเพิ่มอยู่ห้องหนึ่งก่อนมันนี่นะ
เออ เออ ขอสั่งไม้บันไดตัวน่ะ
โดย อ่ะตอนนี้งบเฮานั่นสิให้ทั้งอ้ายก่อก่อนแต่ว่าสิขั้นตอนที่ว่าบวกอันติดบานกับเทพื้นน่ะจังว่ากันอีกต่างหาก
โดย
เนาะ
โดยโดย
คืออยู่ในหมื่นแปดเนาะ
โดย
โดยเพราะว่า
คืออันตัวกอนี้
สามห้องนอนแล้วก็เฮ็ดห้องน้ำเฮือนครัว
อืม
น้ำเงินครัวน้ำ
เฮ็ดบันไดเลย
โดย
บันไดรวมอยู่นำกันส่วนก่อเลยเนาะอ้ายเนาะ
แต่ถ้าเบ็ดเสร็จเลยนี่ยังบ่ทันได้คิดบ่
ยังบ่ได้คิด
เอายังบ่ได้คิด
อยู่ว่าเขาบอกไปได้เนี่ยก็ ว่าจะคิดไปยังนอนเลยว่าสิกอกออย่างเดียวเด้
เอาลางเทื่อว่าถ้าเบ็ดเสร็จเลยบัดเออ
คือพ่อเพิ่นอยากรู้เลย
มันก็อีกราคาหนึ่ง
อืมไปนั่นบวกกันเนาะมันเทพื้นเข้าบ้านมันโบกอีกบาทนี่
เออมันก็เออ
แม่น
คือเขาจะเอาตัวบวกมาบวกตัวกอ มาบวกตัวเทพื้นมาบวกตัวเข้าบ้านแบบนี้
อืม
ฮะเอาขั้นตอนตัวนี้ก่อน
แม่น
อ่ะเพราะว่าเงินส่วนที่พ่อเพิ่นฝากมานี่พ่อก็ให้เอาตัวส่วนก่อก่อนนะก็ซื้อเครื่องซื้อของมาเพราะเครื่องของนี่สิสินักแรกๆนี่แหละ
แม่น
มันก็หนัก
โดยพวก บล็อกเนาะปูนนี่ประมาณ สักสอบอ่ะ
ปูนพอกอนะ
ปูนเขียวหรือปูนแดง
เอาพูดเอาตะเกียบไว้ก็ได้ พอเขากอไปเทเอ็นน้อยเดียวนะแต่เอ็นกับเขาเทแต่เอ็น
โดย
อืม
มากับปูนตะเทินเนาะ
เอาไล่เดียวก็ได้
เอาปูนเขียวเลย
ปูนเขียวเอามาเทละโตนก่อน
อืมมันใกล้อยู่แล้วเนาะ
มันใกล้ๆ
แม่น มันใกล้อยู่อยู่นี่เขาแล่นมาส่งไว้อยู่ดอก
แม่น เขาสั่งยังได้ก็ได้ตัวเลยนะ
เอาคือชึ่งแพ้บานนี่มาแจ้งคดีเพิ่มบานนี่ฮะ
เออ
ดีใจด้วยนะจังได้นี่ยึดก่อนบ่
ดีใจ บ่
โอ้ยบ่นี่
บ่
ดีใจ
โดย
มาไวโพดเดี๋ยวดีใจ
มาไว้พูดดีใจยึดก้อนท่านพ่อเลย
แต่งตัวยังบ่ทัน
ไวโพด
ไว้
เดี๋ยวโจ้ก็จักเดือนเนาะ
เออ
โอ้
ดีใจ
เพราะว่าทั้งพ่อเพิ่นกะ
ใกล้สิเขายังพ้นยังไม่เฮ็ดเด้
มันหัวจังเลยคู่
หมายก่อขึ้นเทพื้นนี่ก็โยเนาะ
อยู่ได้แหละ
ก็ โอ้ย
แล้วก็ขึ้นเทพื้นกะ
คำว่า ก่อขึ้นแล้วเทพื้นนี่ก็คือว่า เข้ามาอยู่ได้เลยนะ
ก็ถามว่าบ่กูพ้นมันก็บ่เฮิงเนาะสี่ห้ามื้อกันแล้ว
เออ
มันบ่
เออ
แต่ว่าบ่มีนะงานต่อแบบเพราะว่า
กูพ้นนะถ้าบ่ได้พุ่นไปพี่ แม่น
ก็คือฮู้แหละเนาะงานทำก่อแสนแน่
ไปกันญาติ
ทั้งอันสาวบุญแน่
<laughs> ดึงโตแล้วอยู่
ดึงโตอยู่
ขาดครึ่งแล้ว
ไปก็เออ
สิขาดเครื่องเลย
แล้วสิแบ่งครึ่งอยู่นี่ล่ะ
โดยอ่ะจังใดก็ส่วนตัวนี้ขอมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะว่าทั้งทีมงาน
โดยโดยโดย
แม่แม่
ที่มาร่วมงาน ตลอดมา
นั่นก็
เป็น
ก้มใช่อยู่
ได้ว่าโจ้เมื่อแล้วบ่
<laughs>
โอ้
เออ
โดย
บ่ยอดกับผู้เตรียมแล้ว
แต่วันนี้สิเมื่อพักผ่อนก่อนเนาะอ้ายเนาะ
โดยมื้ออื่นมื้อว่ากัน
เมื่อจังตั้งตัวใหม่
มื้อจังเริ่มงาน
สิไปทางใดกันมื้ออื่นพุ่นแหละ
โดยโดย
มื้อนี้อ่ะมื้อนี้ถือว่าหันใจก่อน
อาสันมีแต่ว่าเฮาสิ ให้ทั้งแม่น้องนิงเพิ่นขอขอบคุณขอบคุณทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่ะให้ทั้งอ้ายเราคุยกับบ่ตรงนี้ก่อน
เออ
ไปแม่น้องนิงไปเฮาอยู่ใส่ก็ได้ เอาอยู่นี่เลยก็ได้
เออเอาอยู่ก็ได้มา
อืม โดย อ่ะ อันนี้มีแต่ว่า
ตั้ง
หืมแล้วบ่บ่บ่เฮายืนแหละจะได้เห็นมุมเจ้าคัก
อืม
<laughs> อ่ะ
อ่า
น้ำเนี่ยมันนั่นเลยมันเข้ามาแล้ว
แม่น้องนิ้งขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
เปียก
มันติดนั่นบ่
ฝากเงินมา
ที่เลอะเทอะ
เออมันมันมันบ่ได้ลงปานใดดอกตัวนี้
ช่วย เฮ็ดเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดเรือนให้ครอบครัวแม่น้องนิ้ง ขอผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืน
มันสิเลอะเทอะอยู่นั่นคือแล้วมันสิบ่เหนียวมาแล้วเนาะ
บ่ดินนี่มันมันบ่ค่อยลงหรอก
ไปทางใดมาทางใดตลอดปลอดภัยบ่พบมารบ่ภัยอันร้าย
มันสิแบบคล้ายๆดินเฮ็ดน้ำมวยแล้ว
ให้เพิ่นเฮ็ดธุรกิจก็ให้เพิ่นมั่งเพิ่นมีกว่าเก่า เพิ่นฝากเงินมาช่วยลูกช่วยหลานฝากมาเท่าใดก็ไหลกลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า เพิ่นไปทางใดก็ให้จบแต่
ดินนั่นพุ่นบ่
ให้เจอแต่สิ่งดีๆ
เออเฮาก็เฮายังแล้วไอ้
ให้เจอแต่คนจบคนดีที่เพิ่น
มาเฮามีน้ำเนี่ยมันมาเนี่ยก็ได้น้ำ
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลช่วยคนทุกข์ได้ยากนี่ก็
เฮามีน้ำมันลอยขึ้นมา
ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อสาธุ
มันลังมันเปิดแล้ว
โดยเนาะ อ่าวันนี้ผัวมาบ่แรงก็แจ้งข่าวดี
โดย
เดี๋ยวจะไปอำผัวดินอีกได้เนาะ
เบิดแล้วตัวกันติ
<laughs> เออเบิดแล้วเด้อเฒ่าเด้อโอเคนะเนาะ
เออ
เบิดแล้วซำนี้แล้วอย่าไปตัวแล้วบอกเขาความจริง
เราไปหาเงินมาแห้งเมื่อยเขาได้เนาะ
เออ <laughs> บอกตามความจริงโลดเนาะบอกกันดีๆ
โดย
ในครอบครัวแหละไม่แต่ว่าอาศัยเจ้าแหละตั้งหน้าครอบครัวเพราะว่าคือ
โดย
พ่อเพิ่นก็เข้าใจคือทั้งพ่อว่าน้องหนิงต้องไปหาเงิน
โดย โดย
ดูดทรายเนาะ วันนี้เฮาสิให้เจ้าติดต่อทรายอันว่าขาว่าที่เจ้าเอามาหั่นเพิ่นขายคันเท่าไหร่เดี๋ยวเจ้าโทรหาเฮาได้เด้อ
โดยโดย โดย
พอต้องได้สั่งทรายมาเพิ่ม
โดย
โดย เพราะว่า เพิ่นสิขายถูกหรือว่าสำคัญบ่เนาะก็สิให้เพิ่นเอามาให้ให้เจ้าคุยเพราะว่าพอน้องหนิงฮู้
โดย โดย โดย
ที่ว่าเพิ่นไปดูดไปหยังมา
ตัวนี้ได้
ตัวนี้ได้เนาะจ่ายเงินเลยเลย
โดย <laughs>
<laughs> จ่ายโอ้ยจ่ายเงินเลยว่ะหัว โดยไปสันมีแต่ว่าเฮาก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้ไปเวียกต่อมีแต่บ่อื่นแหละ
โดย
เฮาสิออกไปหาสร้างเครื่องมาไว้ก่อนแต่ว่าแนวใดเฮาสิโทรหาอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มาในมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
โดยมื้ออื่นจังว่ากันเริ่มใหม่อีกบัดนี้ส่วนก่อ
โดย
โดยไปไปเด้อเด้อเนาะ
สบายด
โดี ยมา กลับป้าได้ทางนี้บัดนี้
โดยโดยสบายดี
โดย มา
มื้อนี้บ่ตู้สิขอเงินเมีย
ขอขึ้นเมียไปเชียร์ค่าห้อง
เออ
อ่ะก็โอเคพ่อพี่น้องไงเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสบุนก็ได้ มีข่าวดีเพิ่มเติม ส่วนงบในทางเส้นของแม่น้องนิงเด้อเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็รุ่นน้ำกันอยู่พ่อพี่น้องไอ้ตอนนี้มีส่วนก่อแล้วเนาะส่วนก่อขึ้นตั้งมุงกบได้พ่อพี่น้องไอ้จังใดก็ทางสบุนก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณ ที่ ลืมบ่ได้ดีก็คือทั้งพ่อใหญ่ใจดีพ่อพี่น้องเอ้ยที่พ่อเรามีน้ำจิตน้ำใจซอยทางครอบครัวของน้องนิงเขามาโดยตลอดเนาะก็ขอให้พ่อตลอดปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ ให้พบพ่อแต่สิ่งดีๆในครอบครัวเจ้าเจ้าคิด สิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจะเดินทางไปไสก็ตลอดปลอดภัยเด้อพ่อเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ทางลูกก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยรอถ้าติดตามน้ำกันอีกระหว่างเฮือนของน้องหนิงเนาะอ่ะไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะ